น้อง น้องเก่งจะต่อรถเหรอครับ
ได้อะ
เอาแบบคันใหญ่ๆเลยได้หรือเปล่า
ได้อะต้องต่อให้ป๊าป๊าดูนะ
ครับผมเอาเลยเต็มที่เลยนะ
ครับ เห็นไหม เห็นไหมป๊าป๊า เห็นเหรอ
ครับ
กินแน่น เอาเอาที่ มากเลยนะ ไหม แล้ว นะเอาตั้งนั่งอยู่ เอาตั้งนั่ง เอาตาตาด
อันนี้น้องต่อรถอะไร
เอาตั้งลูกเอง
โอ้เหรอครับ ทำไมมันอันใหญ่ขนาดนี้
อันไหนเอง น้องน้องตอนถึงขึ้นมาขึ้นมารถของน้องอันไหน อันหนึ่งไปนี่ น้อง
ใกล้จะเสร็จหรือยัง
ไม่เด็ดเลย
ยังไม่เสร็จเหรอครับ
ได้ มือป๊าป๊าเห็นน้องนำเด็ด กดแล้วป๊าป๊าดูนะ อันนี้เอง
เหลืออีกอันนึงใช่หรือเปล่า หมดหรือยัง นี่ไง ตรงที่มือนี่ไง อันนี้ใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ไม่ได้
ใส่ข้างบนได้หรือเปล่า ลองใส่ดูสิ
ใส่ไม่ได้
ว้าว อ๋อ ไม่ได้ มันไม่เหมือนกันใช่หรือเปล่า อืม ครับ อันใหญ่หรือเปล่า ไหนจับดูสิ ไหนลองเอามาโชว์ดูสิ อันใหญ่หรือเปล่า
อู้ มันใหญ่มากเลย
ไหนลองจับ ลอง ลองจับขึ้นมาให้ป๊าดูหน่อย จับให้ป๊าดูหน่อยสิ ยกขึ้นมา น้องเก่งยกขึ้นมาดูสิ อันใหญ่ขนาดไหน
ใส่ไม่ได้
ครับ อันนั้นใส่ไม่ได้ แค่นี้ก็พอแล้ว
เหรอ ป๊าน้องแกะออกนะ
ครับ
ที่ตกแล้ว น้ำน้ำ น้ำ น้ำรถตำมา น้ำมัน น้ำมา น้ำตา
น้องจะทำใหม่เหรอครับ
น้ำ ได้
ทำ ทำคันใหญ่กว่าเดิมได้หรือเปล่า
ได้ รถของน้องปังเลย ไหม
ครับ
เห็นเหรอ ปน้องนำใหม่นะ
ครับ
ใส่อันนี้ก่อนนะ ใส่อันนี้ไม่ได้ ใส่อันอันใหญ่อันนี้ โอ้ เต่าน้อย
เมื่อกี้ป้าได้ยินเต่าน้อย
เต่าน้อยเราพูดเต่าน้อยเหรอ
ครับผม
เราพูดตามเหรอ
ใช่
เต่าน้อยเหรอ เดี๋ยว ป๊าป๊ามันดับ มันเหมือนได้ได้ไปหมดเลยเหรอ
ครับ น้องทำรถสูงที่สุดเลยใช่หรือเปล่า
ไอ้ รถน้องน้องไม่ปังหรอก รถน้องน้องไม่ปังหรอก รถน้องน้องหนู
สูงขนาดไหนไหนป้าดูสิ
นี่
โอ้ ว้าว
มันไหนไหม
ใช่อันใหญ่มากชูขึ้นอีกรอบนึงป้ายังมองไม่เห็นดีเลย
ไอ้
ว้าว
อันไหนตามไหมั
คร บใหญ่ที่สุดเลยครับ
ขึ้นได้โอ้หนูเหรอ
ครับพอแล้วพอแล้วเอาลงมาเลยมันหนักใช่หรือเปล่าโอ้เสร็จแล้วใช่หรือเปล่าครับ
ได้
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทำยังไง
ขอบคุณครับ